เพราะว่าเขาต้องเตรียมแผนรับมือกับการขึ้นมาบนโลกมนุษย์ ท่านพ่อกำลังจะขึ้นมาแล้ว
ก็คือ อยากขึ้นมาเข็นฆ่าคนเพราะความพอใจตัวเอง
ก็เขาไม่ชอบนี่
ถ้าเขาคนนั้นจะขึ้นมาแล้วก็ ฉันก็มีแผนสำรองอยู่เสมอนะ แล้วไว้เจอกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ น้อยกว่าโซนเมื่อกี้เยอะเลย เอาละ อย่างน้อยตรงนี้ก็เคลียร์ได้สบายๆสินะ ถือว่า ครบยอดของวันนี้แล้ว กับจัดหกตัว มันก็ เริ่มกันเลยแล้วกัน